And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะเกือบเหงากันนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มี Epic Player นะครับผมก็ยังคงเป็นแพ็คของ AC มิลานอยู่นะครับผมซึ่งแพ็คมิลานเนี่ยหมดวันจันทร์นะแพ็คมิลานหมดวันจันทร์นะครับนี่แต่ก็วันนี้ไม่มีแพ็ค Epic Player มาใหม่นะครับผมก็ดูกำหนดการอีกทีอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับผมส่วน Player of the Week นะครับผมที่ลุ้นว่าจะมาหรือไม่มาสรุปมานะมาแล้วก็มีอายุ 7 วันเลยนะครับหมดวันพฤหัสบดีหน้านะครับผมมีใครมาบ้างครับไปดูกันเลย7 คนที่คาดการคาดหวังกันไว้นะครับเนมากับเมสซี่เป็นเนมานะครับผมมาเนาะเนมามานะครับผมแล้วก็ มาเน่นะครับผมเนมามาเน่ <laughs> DKR ติด Player of the Week นะครับผมก็เป็นผลงานที่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้นะครับผมเซฟอุตลุดเลยนะครับผมดาวิด DKR ทาเกฟิโก้นะครับนิโคลัสทาเกฟิโก้นะครับผมนี่มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับผมสตีเฟนเดอไฟสเตฟานเดอไฟครับผมแล้วก็วิตอร์โอซิมเฮนกองหน้าครับเป็นโอซิมเพนนะครับแล้วก็คนนี้ครับนิวสันก็ต้องมาครับผมของอาร์เซนอลตัวนี้ยิง 2 จ่าย 1นะครับในแมตช์ล่าสุดที่อาร์เซนอลชนะ 5-0 นะครับผมโอ้โหตำแหน่งเล่นปีกได้นะครับปีกซ้ายปีกขวานะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแบ็คขวานะครับเป็นกรอสนะกอฟฟี่ชีชี่นะครับผมถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะของโตริโน่นะครับผมซีรีอานะครับแล้วก็นักเตะญี่ปุ่นมานะครับผมอิเรนากะนะครับญี่ปุ่นติดมาด้วยนะเนี่ยเวอร์ไวนะแต่ว่าโอเค 10 คนในแพ็คนี้นะครับผมเป้าหมายของเรานะครับผมเนมามาเน่ DKR นิวสันแล้วกัน ลิสเนลสันนะเนลสันเนลสันนะครับผมเหมือนกันแหละนะโอเค 1 2 3 4นะฮะ4เป้าหมายนะครับผมก่อนอื่นผมขออนุญาตไปก่อนอื่นผมขออนุญาตไปตบบอทแป๊บหนึ่งฮะ <laughs> ปกติก็จะปล่อย AI นะปล่อยบอทเล่นนะครับแต่วันนี้อัดคลิปนะฮะขออนุญาตตบบอทนิดนึงนะครับเดี๋ยวตัดไฮไลท์มาให้ดูแล้วกันนี่ฮะมาเลยอิตาเลียนลีกนะครับแพ็ควันจันทร์เป็นแพ็คของทีมชาติอิตาลีนะฮะ club selection นะเป็น National Team Selection นะครับผมปลอบใจทีมชาติอิตาลีนะฮะที่ขุนพลอาซูรี่นะครับที่ไม่ได้ไปบอลโลกนะครับผมอ่ะเราต้องการ 3,000 point นะครับโบนัส 1,600 นะทีมชุดนี้คืออะไรอ่ะได้อยู่ฮะไปบอร์ดระดับ legend นะครับผมคือถ้าเกิดชนะ2แมตช์นะครับผมก็พอจบเลยนะครับ
Lovely ball into space.
ฮาแลนด์ลงมาต้องได้อะไรวะ โอ้โห เอาคืนมานี่ ไปต่อสิจ๊ะ
Mohamed Salah.
ซาร่าข้างในมีจ้าตุ้มเลยจ้าเอ้ยนั่งงี้แด้ ต้องใช้ super sub ของฮาแลนด์ซะแล้วเอ้ย
Well, there's
ถ้าเราชนะ 2 แมตช์นะครับผมก็
that when you surrender the football.
เล่นแค่ 2 แมตช์ นะครับถ้าเกิดว่าแต้มโบนัสมัน 1,500 ขึ้นไปนะครับ
Real danger here.
ไม่ออกซะ ด้วย มีวาวสังหรณ์เมื่อตอนแม่
Kept it out.
เมื่อตอนจะถึงวันลอยกระทง
Immediate danger.
Double touch โอไม่
Keep calm and carry on.
ติด ตายแล้ว งานงอกงาน
That's the job in a nutshell now.
งอก ไม่ให้ไปโอไปได้ด้วยไปให้ด้วยอย่ายิงอย่ายิง
It's a loose ball.
<laughs> เอาบอลคืนมาดิ เอาบอลคืนมาดิ เอาบอลคืนมาดิโอ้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 
Press is doing its job and possession has been lost.
โอ้ match up ดักไม่ค่อยได้ไป ข้างใน
Peter, they have to fight the onset of desperation.
ข้างใน ข้างใน ไปเลยจ้าฮาแลนด์จ๋าไปสิจ้าโอ้โห
They just need enough toolheads to still deliver. Big chance!
ไม่ยิง อ่ะ
Must be!
ใจกว้างโอ้
It's off target and by quite a way.
ยิงเองก็ดีแล้ว ล็อกเข้าซ้ายพอดีเลย
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat.
โอ้ซาฮา โอ้ยิงเองก็ดี เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเปิดนะอย่าเปิดเก่งจริงอย่าเปิดมงเด้เก่งจริงอย่าเปิดมงเด้ เก่งจริง <laughs> พูดกับบอท เฮ้ยเอ้ยเอ้ยบอลปิดบล็อกเลย นาทีบาปนาทีบาป <laughs> เกือบเกือบเกือบเล่นลูกสั้นเล่นลูกสั้นเหรอ
Goes short.
ลูกสั้นเหรอ ลูกสั้นเหรอเคลียร์เคลียร์โอ้ยใจหายแวบๆเลย
Hefty challenge. That far.
เก็บได้โอเค โอเคแมตช์แรกนะครับผมคว้าชัยชนะไป ด้วยสกอร์1-0อย่างฉิวเฉียดนะฮะ เกือบไปโดนท้ายเกมนี่น่าหวัดเสียวเหลือเกินเล่นกับบอท มาเรียบร้อยครับแมตช์แรกเราก็จะได้แต้มมาประมาณ 1,600 นะครับผมวิธีการดูโบนัสนักเตะนะครับผมก็คือกดที่โบนัสตรงนี้นะครับเนี่ยกดปุ่มโบนัสนะครับเช็คว่า points per victory นะครับผมอัตราชนะต่อ 1 ได้แต้มต่อการชนะ1แมตช์คือ 1,600 ถ้าแบบนี้เราชนะ2แมตช์เราก็ 3,200 ขึ้นไปการที่จะได้เปิดฟรี Player of the Week นะครับผมก็คือ 3,000 point ใช่ป่ะได้ chance deal 1ใบนะครับแล้วก็ชนะ2แมตช์แต่คุณต้องเช็คด้วยนะครับว่า point per victory ตรงเนี้ยคุณครบคุณมากกว่า 1,500 หรือเปล่านะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักเตะที่เนี่ยกดดูตรงนี้นะครับมันจะมีติ๊กเครื่องหมายถูกถ้าติ๊กเครื่องหมายถูกเยอะแบบนี้นะฮะแสดงว่านักเตะเหล่านี้นะครับผมได้โบนัสนะครับนี่ทั้งตัวจริงตัวสำรองเลยนะครับผมมีแค่ฮาแลนด์ที่ไม่ได้โบนัสนะโอเคประมาณนี้นะครับผม ไปต่อนัดที่2ครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็ไปปล่อย AI ได้นะครับปล่อยบอทเล่นได้นะ
In creating a glorious ambience.
ครบไม่ครบก็ไม่เป็นไรปล่อยบอทเล่นได้แต่ นี่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอยากลองหน่อย
It's quite a struggle to get in here. Points about, but
ลุ
I have to commend him for how he's rebuilt his career and
มสิครับไปสิ ไปสิจ๊ะ กระชากเลย จ้าไปแล้วจ้าไป
well and truly found his level now.
แล้วจ้าไม่รอแล้วนะจ๊ะซาฮาปั่นลูกเน่โอ้ขวางขวางใช่ไหมฟาดโอ้โหติดแง่งเสา
His recent performances And for a moment, time stood still.
จะได้ตั้งแต่ซาฮาแล้วครับมีไปตัวไปขวางอยู่แล้วโดนแง่งเสากับเอ็มบัปเป้ลูกซ้ำ
Gets his pass away.
ช่องนี้ต้องได้ไหมล่ะโอ้ล้มอีก slipping shot โธ
Gets good distance on it.
่
Some really good pressure being applied here, Peter, particularly
ไปแล้วจ้า บูโน่จ๋า
from those guys up front.
บูโน่ต้องให้เป้เป็นคนยิงต้องให้เป้เป็นคนยิงเหลี่ยมนี้
Yeah, and just doesn't.
ขอบคุณพี่โน่ไม่เป็นไรน้องเป้ เอามานี่เอามานี่บอร์ด 7ดาวก็พลาดได้นะจ๊ะ
We have our breakthrough. Well, just listen to the reaction.
บอร์ด7 ดาวก็พลาดได้เอาไม่เข้าอีก เฮ้กินหมูหกไม่ได้ครับ พลาดอีกแล้วใช่ไหมอุ้ย เดี๋ยว
And it's
เอามานี่
what At the break.
มีเป้ข้างในเป้ตุ้ม
Already.
เป้ตุ้มเป้ตุ้มเป้ตุ้ม <laughs> พอเวลาเรายิงบอทได้ครับผมสังเกตนะฮะถ้าเกิดคุณยิงได้สัก1ลูก2ลูกติดเนี่ยฟอร์มของบอทมันจะเวอร์เวอร์แล้วมันชอบแบบมันจะชอบพลาดแล้วเราสามารถที่จะยิงได้ 3-4 ลูกเลย ถ้าเกิดว่าเราดูจังหวะดีๆนะครับผมนี่ฮะแต่จุดสำคัญคือตอนที่มันเสมออยู่ 0-0 น่ะคุณต้องเล่นดีๆ นะถ้าเกิดคุณโดนก่อนคุณก็ จะรั่วเหมือนกันนะ
Mbappe.
ไปแล้วสาหาไหนแก้ตัวหน่อยเพื่อนสาหาจ๋าสาหาจ๋าสาหาบอกใจกว้างดังคุณเขาดังน้ำทะเลโอ้โห สาหลา
Yeah, he may have snatched
สาหากับสาลา
even though it was quite close.
<laughs> ปีกซ้ายสาหาปีกขวาสาลา <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ พลาดอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะอย่าพลาดอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
Pressure from the front.
ลุมลุมลุม ประคองประคองกดดันไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีอาร์ต
And it's Perosi. Well seen, saw that coming.
ออกมาต้องตัดให้ได้
Now the counter.
ไป สลาสลาโอ้ยสลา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 นี่คือแบบหัวทิ่มหัวตามอ้าอ้าอ้าเดี๋ยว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 
Verdi.
นี่ไงโรดี้ขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอโรดี้ลงด่วนเลยโรดี้
Could move up a gear here.
โรดี้ ข้างใน บูโน่บูโน่7ดาวก็7ดาวเต๋อ20 นาทีขอเพิ่มอีกได้ไหม ขอเพิ่มอีกไหมเห็นไหมถ้ามันรั่วแล้วมันจะรั่วเลยมันรั่วแล้วมันจะรั่วเลยลูกหากินของสาลาสาลาสาลา <laughs> respect หน่อย respect หน่อย respect หน่อย <laughs> respect หน่อย อย่าทำเป็นเล่นไปนะนี่กระแทกซะเลย
Muscular approach does pay off here.
ไป ข้างใน ข้างในซาฮาซาฮายังยิงไม่ได้เลยเพื่อน บูโน่ ไปไหนแล้ว จบนัดที่2นี้ไม่ต้องส่งฮาแลนด์ลงนะฮะชิวๆสิวๆจบนัดที่2นะครับผมเล่นแค่2แมตช์ถ้าเกิดว่าคุณชนะ2นัดนะนึกถึง matchday เมื่อก่อนเลยเล่น2แมตช์ถ้าชนะโอเคได้แต้มครบนะครับอีก 1,600 นะครับผมนี่เราก็จะได้ตัว Chance Deal นะครับผมเปิด Player of the Week ฟรี1ใบนะครับผมเรียบร้อยไปเล่นกัน2แมตช์นะครับเดี๋ยวไปเปิดกันรับก่อนปกติผมก็จะให้บอทเล่นนี่แหละไม่ผมก็ปล่อย AI เล่นนะครับไม่ค่อยได้เล่นเองหรอกครับแต่วันนี้อัดคลิปเนาะลองหน่อยไม่ได้เล่นกับบอทนานแล้วนะครับมาเพราะฉะนั้นเราจะเปิด4ครั้งนะครับผม4ครั้งนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอเนมาหน่อยเนมาอยากได้นะครับผมแล้วก็มาเน่นะฮะ DKR มา3ตัวแรกนะครับผมแล้วก็ ลิสเนลเซนนิวสันนะฮะลิสเนลเซนนะครับมาอยากลองหน่อยปีกขวาแต่ว่าเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมมาครับครั้งแรกครับเปิดฟรีก่อนครั้งแรกไปตามที่เราหวังไว้4ตัวนะฮะมาก่อน ใครเอ่ย เฮีย ไปอิตาลี3ดาวโอ้ย ชีชี่แน่เลยว่ะ เฮ้ยเป็นชีชี่ปะ ใช่ปะ ชีชี่โตริโน่ปะ หน้าการ์ตูนมาเลยฮะ ตัวแรก นั่นไงว่าแล้วชีชี่ <laughs> ชีชี่ ชื่อหน้าแบบหน้าขยี้มากเลยชีชี่ ไม่เป็นไรครับ1ครั้งผ่านไปครั้งที่2แต่ว่าถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนมากที่สุดผมว่าผมอยากได้เนมาร์มากที่สุดนะแพ็คนี้นะ มาขอเนมาก่อนเนมา cancel 3ครั้งครับอันนี้ใช้ทองแล้วนะครับผมครั้งแรกในการใช้ทองนะครับเปิดฟรีไปแล้วไปลีกเอิงไอไปปารีสหน่อยปารีส ลีก้าปะ มันชื่อว่าอะไรนะลืมละ อันนี้ลีก้าสเปน3ดาวอีกแล้วเหรอ โอ้ my god อะไรวันนี้ ได้3ดาว2ตัวติดเลยอ่ะ โอ้ยอเล็กซ์ไหนวันนี้เมื่อกี้ไม่เห็นมันมีในแพ็คนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะไม่เห็นอเล็ก อ๋อนี่ไงเรียงกันอยู่นี่ไง <laughs> เรียงกันอยู่นี่ติดกันอยู่นี่อย่าบอกนะตัวต่อไปได้ตัวนี้อีกอะ <laughs> อิเลนากะ <laughs> ญี่ปุ่นอย่าบอกนะว่าจะได้ตัวนี้3ดาวติดอีกตัวหนึ่งไม่เอานะไม่เอาไม่พูดนะขอเนมาหน่อยเนมามาเน่ DKR นิวสันอ่ะ4ตัวนี้ ไปไหนไปไหน มาพรีเมียร์ลีกบ้างอังกฤษลีกบ้าง4ดาวโอ้4ดาว ได้ตัวพี่บวยทั้งนั้นเลยว่ะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้ อะไรวะเนี่ย คือนี่เป็นสาเหตุที่ บางคนถามว่าพี่ทำไมไม่รีวิวตัวนู้นตัวนี้นะครับผมก็หนึ่งนะฮะผมทำไม่ทันนะครับผมก็มันต้องใช้เวลานานมากในการทำแต่ละคลิปนะครับวันๆนี่คือไม่ต้องทำอะไรรีวิว2ก็คือผมเปิดไม่ได้ขนาดผมเล่นหลาย ID นะเล่นประมาณ10กว่า ID เนี่ยบางทีแบบไล่ทำ quest แบบเปิดฟรีอะทุก ID ทุก ID ทุกรอบนะครับผมให้ AI ปล่อย AI ไว้เปิดฟรีทุกรอบทุกรอบเพื่อจะหาตัวมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะบางทีมันเปิดไม่ได้ ขนาดแพ็คที่แล้วอะครับผมมีหลายท่านอยากจะให้รีวิวเดมเบเล่เชื่อหรือเปล่าว่าผมเปิดไป14 ID นะครับผม14 ID แบบว่าเปิดฟรี14 ครั้งอะไม่ออกเดมเบเล่เลยสักตัวนี่เป็นสาเหตุที่ผมไม่ได้รีวิวบางตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเปิดตัวไหนได้นะครับที่ผมเปิดไม่ได้ทักมาหน่อยนะ <laughs> ทักมาหน่อย เนี่ยเหลือครั้งเดียวแล้วทุกคนดูดิ โอ้จะบอกนะอีกครั้งหนึ่งได้ตัวนี้อ่ะอิเลนากะนะอิเลนากะเละนะคะเละนะคะ <laughs> แซวแซวนะแซวแซวอ่ะโอเคครั้งสุดท้ายครับอย่าได้ตัวนี้เลยนะได้ขอร้องเถอะ <laughs> 4ตัวเนี่ยที่ผมหวังไว้เนี่ยขอให้มาสักตัวนึงนะเนมามาเน่ DKR โอไม่ใช่โอซิเมนเนลสันนะครับเนี่ย4ตัวเนี้ยขอสักตัวหนึ่งเถอะ นะขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5ไป ขอสักครั้งหนึ่งเถอะจะตั้งใจเรียน ขอสักตัวหนึ่งเถอะขอร้องเถอะตั้งเป้าไว้4ตัวนี้ ขอสักตัวก็ยังดี ไปไหนไปไหน ลีกวันเนมาแน่นอนแน่นวลเลยปลอบใจเนมาให้ผมหน่อยเฮ้ยเบอร์3ว่ะ โออิเลนากะเปล่า อิเลนากะนี่ลีกอะไรวะ โอ้ยทาเกฟิโก้ โถ่เอ้ยนี่ยง โอ้ อะไรกันวันนี้ ดูเดดวงของผมอะคือเดี๋ยวดูเดทุกคนปาออกไปหมดแล้วจะดูซะหน่อยว่า เหลือใครบ้างโถ่เอ้ย ดูครับทุกคน ดวงที่เปิดได้ โอ้ตั้งเป้าไว้4ตัวจาก11ตัว4ตัวจาก11ตัวเปิดไป4ครั้งไม่โดนสักครั้ง ไม่ออกสักตัว คนอะไรจะดวงซวยขนาดนี้ โธ่เอ้ยโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะทยอยรีวิว ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับตัวเก่งๆตัวเด็ดๆในแพ็คนี้นะฮะแต่ผมต้องขอเวลาไปเล่นกับบอทก่อนนะครับผมไปเก็บอีเวนต์เปิดฟรีสำหรับ ID อื่นๆก่อนนะ ID นี้นะครับถือว่าเจ๊งนะครับถือว่าเจ๊งใครเปิดได้ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกคุยกันหน่อยนะครับว่าผมเปิดได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นนะครับผมได้ตามที่หวังหรือเปล่านะครับหรือถ้าเกิดใครใจร้อนอยากจะให้รีวิวอะไรเงี้ยก็ทักแชทมาได้นะครับผมเพราะว่าเปิดได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะฮะอยากจะรีวิวก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถทักมาได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ใช้ได้สักตัวไหมเนี่ยลองตัวนี้ก่อนไหม ชีชี่ชีชี่
I thought I would never be fine.
ล็อกไว้ก่อน
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm